เพิ่นว่า
ผู้ใดว่าด้วยนี่ บ่ท่านมีผู้ใดว่าด้วยนี่ บ่มีไผว่าบ่มีไผว่า บ่มีผู้ใดว่าด้วย
มันเป็นการสรรพนามหมอลำเขาเขาสิว่าเขากับเพิ่นว่าเนี่ย
โอ้นี่หมอลำบ่โอ้สวัสดีครับหมอลำ
เออ มึงเห็นกูเป็นหมอตำแง่สันตินะ
จัก
อันนี
อันไห้นอีก ว่างหันกับเพื่อนว่าบัดนี้อันนี้จักอันไหนอีกบัดนี้
หมอลำเขาสีล้ำมันเป็นสังวาสเขาน่ะนะ
โอ้สังวาสหมอลำเพิ่นว่าจังซี่
เออ
เอาเอาเอา
พากันเฮ็ดหยังเจ้า ท่านเจ้าอาวาสเพิ่นจ้างมากับท่านหันว่าให้มาล่ำให้มาล่ำ
แม่นบ่ล่ะ
เออ สวัสดีเด้อพี่น้อง ท้องถิ่นไทยอีสาน ผู้หญิงทองเอิ้นแม่ม่าน
เออแม่นตัวละ
คนหัวล้านเอิ้นผมหน่อย
อุ้ย
คนบ่มีหมอยเอิ้นหอยโลน
อุ้ย แม่นบ่ล่ะหมอลำ
เปรียบเทียบ
โอ้
เมืองโนนโนนก็เขาทาง คนโมเต็มเอิ้นพี่บ้าคนหาเรื่องเอิ้นนักเลง
เป็นความจริงครับเป็นความจริง
ยืนน้องเพลงเอิ้นนักร้อง ผมสิ
เอา ยืนโดนแล้วอยากนั่ง
กูลกยืนวัดดีพี่น้องมึงดึงออกหาพองบ่
จากแล้วก็บ้านเป็นเศร้านั่งแล้วเนาะ
พองบ่หมอลำเศร้านาง ยืนห้องเพลงเอิ้นนักร้อง ผมสีทองเอิ้นพลัง
หมอลำ หมอลำ
ครับ
เพิ่นเอิ้นว่าฝรั่ง ฝรั่งผมสีทองแม่นบ่
พลัง
ฝรั่ง ฝรั่ง
พลัง
เออพลังกับพลังสนะ
ฝรั่ง
อุ้ย
เนี่ย
โอ้มาแต่ใส่นอนนายจันหนวดเขี้ยวบัดนี้ บอนมาแต่หมู่บ้านสร้างผุนบ่เนาะนี่เนาะ
ส่วนผมที่ลำอยู่นี่ เขาเอิ้น คนเป็นตาฮัก
โอ้ย เอาหมองไหนมาว่านอกคนเป็นตาฮักมาสั่นว่า
ตาหักตาหัก
บ่
สวัสดีพี่น้อง นามของผมคือท้าวเรวตะ เป็นลูกคนจันทาน
โอ้
แต่ว่าในตอนนี้ได้ออกจากบ้าน ได้ออกมาเหตุงานอยู่บ้านพ่อเศรษฐี ได้มาตกหลุมรักกับลีลาวดีของลูกพ่อเศรษฐี
ครับ
แต่ว่าพ่อเศรษฐีบ่เห็นดีนำ พ่อเศรษฐีเป็นตีว่าเขาเป็นคนจันทานเป็นคนต้อยต่ำเป็นคนบ่มีเงินมีทอง เลยห้ามให้รักกับลีลาวดี บะ เป็นตายไล่ดีจังไดกระสร้างพี่น้องเอ่ย ผมต้องขึ้นไปเว้ากับพ่อเศรษฐีให้เห็นดำเห็นแดงเลยดีกว่าว่าสิเอาจังไหนกับลีลาวดีกับคนจันทานอย่างผู้ข้าว่าแล้วก็สิไปหาพ่อเศรษฐีสากร
ช่วงนี้เลวตะนำหาพอเศรษฐี ใส่ละหัน
วัดวัดดีพ่อเศรษฐี
อีหยังอย่างนี้
ฮะ กระเจ้านั่นละพ่อเศรษฐี
พ่อเศรษฐียังไง
เอา กระเจ้าปลอมตัวมาเจ้าเป็นพ่อเศรษฐีอ่ะนะ
เตี้ยชวนห้านี่นี่พ่อเศรษฐียังไหนนี่
เจ้าเป็นพ่อเศรษฐี
พ่อเศรษฐียังไหน
พ่อเศรษฐี
อ๋อพ่อเศรษฐีกับพ่อเศรษฐี
อืม
เอ๊ะ
โอ้เจอพ่อเศรษฐีแล้วบัดนี้
แม่ยังไงนั่งอยู่เฉยๆแม่มันเป็นพ่อเศรษฐี
เห็นเจ้าใส่ท่องเส้นใหญ่นี่ละ
นี่ถง แหวงเตี้ยอยู่นี่นี่ถอดออกเห็นยัง
กลัวใช่มึงยืน
ให้กูนั่งแน่
พ่อเศรษฐี
อะไรครับ
เบาพ่อเศรษฐีว่าไทยอะไรครับ
แม่นยังละลูกเอ่ย
โอ้ย พ่อเศรษฐี
อะไรครับลูก
บอกมาตามตรงว่าปีนี้ล่องกล่องขายโลเท่าใดเนี่ย
สี่สิบห้าบาท อย่ามาเอาตัว
พี่น้องเอ้ยเกิดมาบ่เคยเห็นโคยกบ
เวลากบเอากัน
ยืนยืนนี่พอเศรษฐียืนทั้งเก้าอี้
อ่าเออ
ยืนทั้งเก้าอี้ดิ
อ่า
ขึ้นยืน
ได้ครับ
ไล่เฮ็ดท่ากบ อปัจจเฮอปัจจเฮ
แม่หนังครับ
คารวะค่อยกบ
โอ้ย ยังอันนี้โอ้ยเนาะ
พ่อเศรษฐี
ยัง
บอกมาตามตรง
ว่าจังใดแล้ว
เอาลีลาวดีไปไว้ใส่
โอ้ลีลาวดี พ่อก็ซ่อนไว้แล้ว
มึงสิซ่อนไว้หาพ่อมึงบนนั้น
เลวตะเป็นคนจน รักกับลีลาวดีไปใด
ลีพอเศรษฐี
ไอ้ยัง
พอเศรษฐีมึงเลี้ยวอะไรเดี๋ยวก็ไอ้ยะ สรุปแล้วมึงเป็นคนทั้งไหนเดียวเนี่ย มึงเป็นคนไต้หรือคนไทยบอกปอบทั้งนี่ไหม
คนอีสานนี่แหละครับ
มันมีทั้งไอ้ยามีทั้งอะไรวะ
ยังอะไร
โอ้พอเศรษฐี
เออ อะไร
เกิดชาติหน้าทันใดขอให้มึงใหญ่แค่นี้เด้อ
โตบอก
ชีวิตมึงเนี่ยพึ่งแต่คุ้ยกับงัวแค่นั้นแหละ
ยังไปเล่นเลยก็เจ้าคำไหน
เนี่ย ตายวาสนามึงคือสิบ่ได้เรียนคนดอก
เล่นตะกบตะอึง
พอเศรษฐี
อะยัง
ผู้ใดให้มึงแต่งตัวมาอย่างสิโอ้ยบักแค่เอ้ยค่อยพอค่อยแมงไงเกินตัว
โอ้ย รีบเล่นรีบเล่น
อ้าว
หัวหน้าสาธิต
พอเศรษฐีอยากรวยวะ
ไอ้ลำคนเมีย
อ๋อพอเศรษฐีอยากลำ
เออ
เอาพอเศรษฐีกับลำตีล่ะ
โอ้ย
โอ้ยพ่อมึงวันนั้น
จีที่เป็น
ทั้งที่ ลำไก่มันเข้าแล้วโอ้ย
ไม่เคยลำนะ
เอาจริงพอเศรษฐีอยากรวยวะ
อยากรวยครับ
พอว่าเวลาหน่อยอยากรวยต้อยอยากรวยไหมครับ
อยากรวยครับ
อยากเขาดินอยากรวยไหม อยากรวยเข้าแถวครับพี่น้องข้างหลังอยากเออข้างล่างอยากรวยไหม
อยากรวยป่ะครับ
ถ้าอยากรวยนะครับให้พูดสามคำง่ายๆแล้วก็ชี้เข้าตัวเองแค่ว่าฉันนะสิฉันนะสิแค่นั้นก็จะรวยทั้งบ้านเลย
แบบนี้ก็รวยได้เลย
ครับ
อ่ะ
สามคำ
สามคำคำไหนบ้าง
แล้วชี้เข้าตัวบอกว่าฉันละสิฉันละสิก็จะรวย
อ๋ออ๋อฉันนะชีฉันนะชี
ครับผมเอาใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะชีฉันนะชี
ใครอยากขี่รถทัวร์
ฉันนะชีฉันนะชี
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันนะชีฉันนะชี
เดี๋ยวนะ เออมึงมีแววรวยเนาะ
อ่า
อืมอันนี้นะครับเป็นคนที่มัธยัสถ์นะครับเป็นคนที่เก็บตังค์เล่นตลกกับผมมาสิบกว่าปี
ฮะ
เก็บตังค์ปีอาทิตย์ที่แล้วได้สี่หมื่นกว่าบอกว่าทูนเอ้ยเพื่อนเราอยากได้มอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งคันสามหมื่นห้ามีไหมบอกนี่ป้ายแดงเลย
นะ
ผมก็พาไปซื้อเหลืออยู่ห้าพันซื้อคันละสามหมื่นห้ามันได้มอเตอร์ไซค์มาพี่น้องเอ้ยมันขี่ทั้งวันครับ
เฮ้อเหรอ
มันลงไม่ได้
โอ้ย วานมันเฮอรถป้ายแดง
บอกใครอยากเป็นเศรษฐี
ธนาสีธนาสี
ใครอยากขี่รถทัวร์
ธนาสีธนาสี
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ธนาสีธนาสี
ใครเป็น ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ธนาสีธนาสี
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ธนาสีธนาสี
ใครอยากเป็นหมา
ธนาสีธนาสี
อุ้ย บ่เอาบ่
เฮ้ย เล่นแบบนี้เลยเหรอ
เอาก็เล่นแบบนี้ไงสนุกสนุก
เอาหมาประชุม
เฮ้ย
อุ้ยบ่แม่น
ประชุมคน
คนประชุม ได้ได้นะได้ได้อ่ะแล้วอีกรอบ
ไม่โกรธกัน
ไม่โกรธ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ธนาสีธนาสี
ใครอยากขี่รถทัวร์
ธนาสีธนาสี
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ธนาสีธนาสี
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ธนาสีธนาสี
ใครอยากเป็นหมา
มึงนาสีมึงนาสี
กลับลำ
ปรบมือในพี่น้อง
นี่เวลามันว่าไผอยากเป็นหมาเฮามันมันเอามือจิ้มหัวมันไปโหลด
จิ้มจังไหนแขนกูบ่ถึงอ่ะ
ไม่โกรธกันนะเตี้ยนะ
บ่โกรธ
ครับผมเริ่มใหม่
อ่ะ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ธนาสีธนาสี
ใครอยากขี่รถทัวร์
ธนาสีธนาสี
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ธนาสีธนาสี
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ธนาสีธนาสี
ใครอยากเป็นหมา
มึงนาสีมึงนาสี
ใครอยากเป็นหมา
มึงนาสีมึงนาสี
ใครอยากเป็นหมา
มึงนาสีมึงนาสี
ใครอยากเป็นหมา
มึงนะสิมึงนะสิ
เฮ้ย
อยากเป็นหมา
มึงนะสิมึงนะสิ
อีหยังยันนี่แม่
เฮ้ย
มาน้ำกันชี้มันอย่างเดียว
เอากูก็บอกว่าหัวจิ้มมือจิ้มหัวมันไปเลย
เฮ้ย
ชี้กู
เออต้องชี้ชี้ชี้นี่
ขอโทษสนะกูผิด
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ธนาสีธนาสี
ใครอยากขี่รถทัวร์
ธนาสีธนาสี
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ธนาสี
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ธนาสีธนาสี
ใครอยากเป็นหมา
มึงนาสีมึงนาสี
ใครอยากเป็นหมา
มึงนาสีมึงนาสี
ใครเป็นคนคบไม่ได้
มึงนาสีมึงนาสี
ใครเป็นคนจ้างไร
มึงนาสีมึงนาสี
ใครเป็นผัวแม่มึง
มึงนาสีมึงนาสี
มาลูกมาหาพ่อมา
พ่อกูหน้าตาไม่แบบนี้นะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเล็กๆน้อยๆนะผมไม่อยากเล่นนานบางท่านก็อยากดูพี่นิสาธิตคนเดิมอีกแล้วก็ลำซิ่งก็ยังรออยู่นะครับผมมาเขย่าต่อมไฮพี่น้องนะครับสามคืนแล้วกับผมทูนมกจกนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ทำอัลบั้มมาชุดหนึ่งชุดอัลบั้มเพลงชุดขายแข็งโดยเขากี่และคอร์ดโดยเพื่อนนาวินทำให้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับอยากได้ตลกนะติดต่อไปที่ทีมงานนะครับทูนมกจกยินดีรับใช้วาจาใดกล่าวไปไม่สุภาพกราบขออภัยเพราะว่ามันไม่ใช่นิสัยนะครับ
มันเป็นอะไร
สันดานกูเนี่ย เอาขอให้พี่น้องนะครับชาวสุรินทร์นะครับชาวบ้านบอนนะครับแล้วก็ชาวใกล้เคียงทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจนนะครับจากพวกผมทูนมกจกไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ